แล้วมันก็มาถึง วันที่จะจัดปืน เอาละ หนึ่ง สองสาม นี่ก็เลย จึง โอ้ สวยอ่ะ รอแล้ว ไปเถอะ ไม่รอแล้ว โอ้โห ปืนอะไรวะเนี่ย โอ้ โอ้โห ปืนอย่างสวย ปืนอย่างสวยอะคะ เออ แน่ ไม่น่าเลย แบบ หมายถึงไม่น่าไปยุ่งกับมันเนี่ย โอ้ โหด โหดอยู่นะ โอ้ โหด มาก อุ้ยตกใจ ถือว่าโหด ละอาดนานละ เดี๋ยวขออีกนิดนึง เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวก็จบ จบคลิปละ แรงไงไม่รู้ โอ้ โดนเทคในยัดหน้า แน่ มี มีการใช้ปืนใหม่ด้วย โคตรจะบ้า เออ แน่ ดาบยาวใหญ่ใช่นะ นั่น ลงไม่ได้ โอ้ เอ ดับเบิลยู เอส เนี่ย ยิงยิง อุ้ย โหดมากอะ จะลงคลิป วันจันทร์พุธศุกร์นะ นั่นแหละแล้วคลิปมาจันทร์พุธศุกร์ทุกวันนะ นั่นแหละ สัปดาห์หนึ่งจะ หนึ่งสัปดาห์จะมีคลิปสามคลิป โอเคโอเคไหมคนดู โอเค โอเค นี่ไปต่อต่อเองก็ได้วะ โอเคจบคลิปเลยกันนะเพราะว่า แล้วอัดมันก็เยอะแล้วแหละ ฮู้ฮู้ ดาวยังสวยอ่ะ ขโมยมา เฮ้ยมันจะโผล่มา มันจะเข้ามาทางนี้แหละ โอ้นั่นไง โอเคจบคลิปเลยอ่าถ้าใครชอบก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะ ต้องเอาให้ถึงต้องเอาให้ถึงหนึ่งร้อย sub นะ ถึงจะ มีอะไรบอกโอเคบ๊ายบายไปละ กดไลค์กดแชร์ด้วย บาย